เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลยนะครับ ท่านกระทู้เนี่ยถามถึงท่านธีรรัตน์เป็นคนมาตอบแต่เมื่อสักครู่เนี่ยพอดีท่านท่านบอกว่าเปิดคลิปเสียงแล้ว ท่านท่านอภิปรายว่าถ้าอยากทราบว่าเป็นใครเนี่ยให้ถามรัฐมนตรีข้างๆผมว่าหันไปไม่มีใครครับนอกจากผมคนเดียว
จริงวันนี้ตั้งกระทู้นะครับถามท่านรัฐมนตรี มหาดไทยนะครับซึ่งเป็นท่านรองนายกด้วยนะครับ ซึ่งตอนแรกก็ได้ทราบว่าท่านรองนายกจะมาตอบด้วยตัวเองนะครับท่านให้สัมภาษณ์แต่ว่าไม่เป็นไรครับจริงๆมอบให้กับทางท่านธีรรัตน์นะครับถ้าตอบคำถามได้ก็ยินดีนะครับเพียงแต่ก็แอบแปลกใจนิดนึงนะครับเพราะว่าผมก็ไปดูข้อมูลว่าการแบ่งความรับผิดชอบในกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเข้าใจว่าท่านธีรรัตน์ไม่น่าจะดูเรื่องการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับก็หวังว่าท่านจะตอบเท่าที่ตอบได้นะครับแต่ว่า ไม่รู้ในอนาคตถ้าจะต้องดำเนินการในการที่จะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จลุล่วงเนี่ย ตกลงแล้วผมจะต้องไปตามจากใครนะครับไม่เป็นไรครับ จริงๆแล้วการตั้งกระทู้ในวันนี้นะครับผมเองก็มีความประสงค์นะครับที่อยากจะเห็นการแก้ไขเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพราะเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องที่คาราคาซังนะครับมาเป็นเวลานมนานเกิดขึ้นนะครับก่อนที่ท่านธีรรัตน์จะเข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่หลักๆนะครับไม่ใช่แค่ไฟฟ้าอย่างเดียวแต่มันคือนโยบายใหญ่ในเรื่องของยาเสพติดที่มันเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นอย่างที่เราเห็นเห็นกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมเองก็คาดเอาไว้นะครับว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน ก็จะให้ข้อมูลบางอย่างกับท่านซึ่งจะเป็นข้อมูลที่ขัดแย้งกับผมนะครับแต่ผมอยากให้ท่านธีรรัตน์นะครับผ่านทางท่านประธานนะครับเมื่อเอาข้อมูลนี้ที่ผมจะมีการสอบถามและให้ข้อมูลกับท่านเนี่ยนะครับหวังว่าจะนำไปสู่การแก้ปัญหาเพื่อนำไปสู่การปราบปรามเรื่องของยาเสพติดอย่างจริงจังต่อไป ผมเท้าความสั้นๆอย่างนี้ครับท่านประธานครับ คือเรื่องเนี่ยนะครับมันคือการที่การไฟฟ้าแม่สายนะครับได้มีสัญญาขายไฟฟ้านะครับให้กับกลุ่มบริษัทอลูแต่ผมอยากให้ผ่านทางท่านประธานนะครับเมื่อเอาข้อมูลนี้ที่ผมจะมีการสอบถามและให้ข้อมูลกับท่านเนี่ยนะครับหวังว่าจะนำไปสู่การแก้ปัญหาเพื่อนำไปสู่การปราบปรามเรื่องของยาเสพติดอย่างจริงจังต่อไป ผมเท้าความสั้นๆอย่างนี้ครับท่านประธานครับ คือเรื่องเนี่ยนะครับมันคือการที่การไฟฟ้าแม่สายนะครับได้มีสัญญาขายไฟฟ้านะครับให้กับกลุ่มบริษัทอลัว โดยมีบุคคลที่อยู่เบื้องหลังของบริษัทเหล่านี้นะครับหลักๆคือสองคน คนแรกนะครับคือนายทุนมิลัดนะครับและคนที่สองคือสวทรงเอ โดยกลุ่มบริษัทอลัวนี้นะครับก็เอาไฟที่ได้นะครับไปขายและกระจายต่อในพื้นที่บริเวณท่าขี้เหล็กของประเทศเมียนมา ซึ่งที่ผ่านมาครับการชำระค่าไฟฟ้านะครับต่อการไฟฟ้าแม่สายนะครับ จะใช้วิธีการขนเงินสดนะครับข้ามชายแดนเข้ามานะครับปรากฏว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับรูปแบบของการชำระเงินก็ได้เปลี่ยนไป โดยใช้บัญชีม้าหลายร้อยบัญชีนะครับเพื่อชำระค่าไฟฟ้านะครับต่อทางการไฟฟ้าแม่สาย ท่านรัฐมนตรีครับ การไฟฟ้าแม่สาย รับเงินจากบัญชีม้าเป็นเวลาสองปีจากหลากหลายร้อยบัญชีนะครับซึ่งข้อมูลตอนแรกนะครับก็เข้าใจว่ามีบัญชีม้าอยู่ประมาณห้าร้อยสิบเจ็ดบัญชี ปรากฏว่าในการขยายผลในการนำสืบนะครับบัญชีม้าอาจจะซ้ำไปซ้ำมานะครับแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบบัญชี หลังจากนั้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนายทุนมินหลัดนะครับและพวกนะครับก็ได้ถูกจับนะครับแล้วก็ถูกดำเนินคดีด้วยข้อหาสมคบค้ายานะครับรวมไปถึงการฟอกเงิน ทำให้หลักทรัพย์ที่เป็นหลักประกันในการซื้อขายไฟฟ้านะครับกับกลุ่มบริษัทอัลลัวนะครับก็ถูกอายัดไปด้วย ซึ่งต้องให้ข้อมูลกับท่านประธานนะครับผ่านไปท่านรัฐมนตรีว่าแม้ว่าเรื่องมันจะใหญ่ขนาดนี้นะครับแต่ปรากฏว่าไฟฟ้านะครับจากการไฟฟ้าแม่สายก็ยังคงจ่ายไฟปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อไปนะครับซึ่งต้องบอกว่าไอการที่มีการจ่ายไฟไปแบบเนี้ยขายไฟไปแบบเนี้ยนะครับทั้งทั้งที่ตัวที่ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ยถูกจับกุมถูกดำเนินคดีนะครับ แต่ทุกอย่างก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเจตจำนงของการไฟฟ้าในการขายไฟต่อไปได้เลยนะครับ ทีนี้ความน่าสนใจไม่หมดแค่นั้นครับเพราะในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็คือปีที่แล้วเนี่ย นายทุนมินหลัดคนนี้นะฮะก็ถูกทางการสหรัฐอเมริกาแคนาดาและสหราชอาณาจักรนะครับหรืออังกฤษนะครับคว่ำบาตรอีกด้วย ซึ่งเรื่องนี้นะครับมันสะท้อนให้เห็นว่ามันไม่ใช่แค่ปัญหาเรื่องยาเสพติดแล้วแต่นี่มันคือองค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินะครับที่มีความร้ายแรง แล้วข้อมูลที่ผมจะให้ท่านรัฐมนตรีนะครับผ่านทางท่านประธานเนี่ยได้ฟังต่อไปอยู่สไลด์ถัดไปครับเปิดเลยฮะ ช่วยคลิกในคลิปเสียงด้วยครับ
ก่อนท่าขี้เหล็กไม่มีไฟเลยทั้งเมือง รัฐบาลโดยเต็งเสงเนี่ยเขาต้องการช่วยผมเขาก็เลยออกสัมปทานให้ผมเป็นตัวแทนไฟเพราะว่าอยู่ๆจะไปขอไฟ มาใช้ในบ่อนเนี่ยมันจะดูมันจะดูไม่ดีเขาก็เลยออกมาว่าให้เป็นตัวแทนขายไฟจริงๆมันไม่ได้ขายอ่าจริงๆไม่ได้ขายที่ตอนแรกเนี่ยเอามาปุ๊บอ่าเราใช้เองบางส่วนก็ตัดไปให้ทางมันมีบริษัทชื่อหงปังซึ่งเขาเป็นเขาเป็นกลุ่มชนกลุ่มน้อยเนี่ยเขาทำไฟอยู่ก่อนไม่งั้นมันก็ฆ่ากันใช่ไหมพี่ ผมก็เลยให้เขาขายตอนหลังเนี่ยลูกน้องเรียนออนไลน์เนี่ยเขาเขาขอเข้ามาทำด้วย
ท่านประธานครับ จริงๆท่านรัฐมนตรีถ้าอยากรู้ว่าเสียงในคลิปชื่อเป็นเป็นของใครนะครับถามท่านรัฐมนตรีข้างๆได้นะฮะ ทีนี้เนี่ยนะครับ keyword สำคัญคืออย่างนี้ฮะ keyword สำคัญคือบริษัทหงปังฮะ เปิดไปหน้าถัดไปฮะ บริษัทหงปังเนี่ยนะครับเป็นเครือข่ายนะครับของกลุ่มว้าแดงฮะ ไม่ต้องพูดกันครับว่าว้าแดงนะครับเป็นใครมาจากไหนรู้กันดีฮะว่าว้าแดงทำอะไรนะครับวันนี้สังคมก็กำลังถกเถียงกันเรื่องนี้ สิ่งที่ผมกำลังจะเรียนต่อท่านประธานไปถึงท่านรัฐมนตรีครับ ว่าวันนี้ มันมีความเป็นไปได้อย่างมากว่าการไฟฟ้าแม่สายของเราซึ่งมีการขายไฟไปยังฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็คือไปทางท่าขี้เหล็กเนี่ย เอาเข้าจริงเนี่ยผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดของเรื่องนี้ อาจจะเป็นกลุ่มว้าแดงฮะ นั่นหมายความว่าการผลิตยาบ้าที่วันนี้ราคามันถูกลงเรื่อยๆเนี่ย ที่กรุงเทพมหานครข้อมูลของ ดี เอ สหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดเก้าหนึ่ง บาทเนี่ย วันนี้ปัญหาเหล่านี้มันอาจจะเกิดจากการที่มีการใช้ไฟฟ้าของพวกเรา ไปผลิตยาบ้าแล้วส่งมาขายคนไทยฮะ ดังนั้นครับท่านประธานครับคำถามฮะ ท่านรัฐมนตรี ภาค ประโยคตรงนี้ฮะกังวลในเรื่องของการถูกฟ้องร้องดำเนินคดีตามหลักป้องกันความเสียหายถ้าท่านจะไปรอคำพิพากษากี่ปีฮะ กว่ามันจะรู้ผลและถ้าเกิดว่าสุดท้ายเงินเหล่านี้มันไปผลิตยาความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อลูกหลานของเราบ้านเมืองของเราจะเป็นอย่างไรก็อยากฟังความชัดเจนครับจริงๆยืนยันอีกครั้งว่าเรื่องนี้ผมต้องการที่จะทำงานร่วมกันเพื่อที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราขอบคุณครับท่านประธานครับ
ท่านรัฐมนตรีเชิญครับครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมครับจริงๆเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลยนะครับ ท่านกระทู้เนี่ยถามถึงท่านธีรรัตน์เป็นคนมาตอบแต่เมื่อสักครู่เนี่ยพอดีท่านท่านบอกว่าเปิดคลิปเสียงแล้ว ท่านท่านอภิปรายว่าถ้าอยากทราบว่าเป็นใครเนี่ยให้ถามรัฐมนตรีข้างๆผมว่าหันไปไม่มีใครครับนอกจากผมคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนว่าผมไม่ไม่ทราบจริงๆว่าคลิปเสียงเป็นคลิปเสียงของใครและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นครับผมว่าเพื่อรักษาบรรยากาศอยู่ในประเด็นดีกว่าถ้าเป็นไปได้ช่วยถอนสิ่งที่ท่านได้พูดไปก็ดีครับขอบคุณครับ
ท่านประธานต้องวินิจฉัยฮะ ท่าน <laughs> ประธานต้องวินิจฉัยว่าผมได้ทำละเมิดข้อบังคับอะไรนะครับที่ผมจะต้องถอนคำพูดนะครับ
รัฐมนตรีนะครับซึ่งท่านก็ได้ตอบชี้แจงแล้วว่าท่านไม่ทราบ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ท่านได้ กล่าวหาท่านรัฐมนตรีไม่ใช่กล่าวหาขออภัยท่านได้บอกกับ ท่านสมาชิกในห้องนี้ผ่านการอภิปรายว่าถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นเสียงของใครให้ถามรัฐมนตรีที่นั่งข้างๆถูกไหมครับทีนี้ทางท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็จะได้ใช้สิทธิพาดพิงว่าท่านไม่ทราบว่าเป็นเสียงของใครซึ่งก็น่าจะจบนะครับท่านรัฐมนตรีก็ไม่จำเป็นต้องถอนเพราะท่านรัฐมนตรีก็ได้ยืนยันไปแล้วว่าท่านไม่ทราบนะครับเชิญท่านรัฐมนตรีธี